ที่นี้กาญจนบุรีครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดกาญก็จะเป็นป่าซะส่วนใหญ่ เราอยู่ที่อำเภอพนมทวนครับ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะ ช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ยก็จะมีเห็ดโคนขึ้นเยอะ เราก็ไปได้เห็ดโคนชายเข้ามาครับ แต่มันก็ดอกไม่ใหญ่นะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเริ่มจะบานละ เห็ดโคนเนี่ยเป็นเห็ดขึ้นชื่อของเมืองกาญเลยนะ แต่ถ้าจะให้ดอกใหญ่ๆเลยก็ต้องนู้นเลย ไทรโยคทองผาภูมิศรีสวัสดิ์ หรือที่อำเภอบ่อพลอยเนี่ย ก็จะเห็ดดอกใหญ่ๆหน่อยครับ เห็ดโคนนะทำอาหารกินได้หลายรูปแบบเลยผมอร่อยด้วย แต่บางคนก็เคยแค่กินใช่ปะล่ะ เคยทำกันไหมเราลองถามดูนะครับ ใครเคยทำเห็ดมั้งครับเห็ดโคนว่าเราจะต้องมาขูดเอาดินออกครับเพราะมันขึ้นตามป่าครับ มันก็จะมีดินเยอะทำเห็ดโคนก็ต้องใจเย็นๆนะค่อยๆเกาขูดเอาดินออกนะครับ ค่อยๆปอกค่อยๆเกา มันก็ทำไม่ยากหรอก เห็ดโคนนี่มันเพาะปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจไม่ได้ เพราะว่ามันขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่เหมือนเห็ดอื่น อย่างพวกเห็ดนางฟ้าเห็ดฟางอะไรนั้นมันเพาะเชื้อได้ แต่เห็ดโคนเนี่ย มันขึ้นมาจากเจ้าของมดที่อยู่ใต้ดินครับ มันต้องได้อุณหภูมิ เพราะว่ามันเกิดมาจากมดอ่ะโดยตรงเลย ก็คือมดปลวกอ่ะมันก็จะหากินพึกใบไม้กิ่งไม้แห้งๆ มันก็ไปสะสมทำเจ้าทำเป็นหลังอยู่ใต้ดิน แล้วเมื่ออุณหภูมิได้ที่ชื้นอบได้ที่มันถึงจะขึ้นมาครับ มันก็จะขึ้นช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ แต่เห็ดโคนมันก็ขึ้นเกือบทุกภาคของประเทศไทยนะ เห็นภาคเหนือเขาก็ลงกันเยอะได้กันเยอะ พอภาคเหนือก็มีป่าใหญ่ๆเยอะ ภาคอีสานก็เยอะคนนิยมกินเห็ดโคนนะครับ เราเกาเสร็จเราก็เอาไปล้างน้ำแต่เราก็จะเอาน้ำแช่ไว้ก่อนนะ เราแช่ไว้สักพักหนึ่งให้ดินมันล้วงออกจากเห็ด ภาคใต้ก็เยอะเห็ดโคนอ่ะ แต่ ก็ไม่เคยเห็นเขาลงเท่าไหร่ เห็ดโคนนี่มันก็มีราคาแพงนะ แถวแถวเมืองกาญเนี่ยเห็ดดอกใหญ่ๆสวยๆก็500-600ขึ้นอ่ะเห็ดตูมอ่ะ ถ้าพะเยอะพะเยอะก็300-400 200-300แล้วแต่ว่าดอกเล็กดอกใหญ่ หลังจากที่เราแช่ไว้สักพักนะ เราก็ มาล้างออกล้างดินออกเราก็ ต้องล้างทีละดอกนะเพราะว่าดินมันมีทุกดอกเลย ถ้าเป็นเพิก ดิน ล้วนดินปนทรายมันก็จะง่ายหน่อยครับพอแช่น้ำเขย่าเขย่ามันก็จะร่วงออก แต่บางทีก็ไปเจอช่วงเก็บมาตอนฝนตก เป็นดินเหนียวก็ จะยากหน่อยนะครับ วันนี้เราก็มีเมนูมานำเสนอครับ เมนูที่ไอ้เพื่อนๆที่ทำงาน แนะนำมาอีกทีครับ เดี๋ยวเราจะมา ผัดกะเพราครับผัดกะเพราเห็ดโคน ก็ยังไม่เคยครับเคยแต่ผัดกะเพราหมูผัดกะเพราไก่ แต่ก็เป็นอาหารที่ชอบกินนะผัดกะเพรา ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองผัดกะเพราเห็ดดูบ้างครับ แต่ผมบอกว่าถ้าเกิดเป็นดอกตุ่มๆหน่อยมันก็จะกรอบอร่อยฮะ แต่พอดีเราเก็บได้มา ดอกบานๆนิดนึงแต่เดี๋ยวเราจะไปลองผัดดู ก็น่าจะอร่อยนะครับปกติเราก็จะชอบกิน เห็ดเข็มครับจะเอามาทำเห็ดเข็มแล้วก็ กินกับ พริกสดหอมแดงอะไรเงี้ยหรือไม่ก็บางทีก็เอาไปต้มยำ ผัดน้ำมันหอย มันทำได้หลายอย่างจริงๆนะ ใช่ไหมละเห็ดโคนนะมันต้องพิถีพิถันจริงๆนะต้องเป็นคนใจเย็นนะ เราก็ เป็นเด็กบ้านนอกนะ ก็ดูจำที่ พ่อแม่เขาทำมาแล้วก็เขาก็สอนวิธีทำ เราก็เลยพอที่จะทำเป็นบ้าง เพราะ แต่ก่อนเราเลี้ยงวัวอยู่ที่ไซโยกนะ โอ้ย มันขึ้นเยอะมากเลยเพราะมันเป็นป่าสมบูรณ์ต้องย้อนไปนู้นเลยอ่ะ30 กว่าปี ประมาณนั้นนะ เป็นป่าใหญ่จริงๆแล้วก็ดอกใหญ่มากเห็ดที่นู้นอ่ะ แล้วตอนนั้นก็ยังเป็นวัยรุ่นก็ยังไม่ค่อยนิยมกินเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เรื่องราคา เลี้ยงวัวเวลาเจอก็จะเก็บแค่ไอ้ดอกตูมๆดอกใหญ่ๆแค่นั้นนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยร่วงโรยไปตามธรรมชาติ โอ้ถ้าเป็นสมัยนี้นะถ้าเจอแบบนั้นแล้วก็ หมู่หนึ่งก็รวยเลยแหละ5 โล 10 โลอย่าง เราก็ล้างซ่องน้ำ ล้างซ่องน้ำแล้วก็เขย่าน้ำออกให้เรียบร้อย นะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นี่เลยเราเดินห้าเก็บกะเพราก็ กะเพราเราก็ไม่ต้องไปซื้อตลาดครับ เพราะว่าหน้าฝนกะเพราตามธรรมชาติมันก็จะขึ้นเยอะนะ นี่เป็น กะเพราป่าแล้วก็จะมี กลิ่นหอม กลิ่นหอมมากเลยผิดกันเลยกับไอ้กะเพราตลาดอ่ะ แล้วก็มันก็ขึ้นเยอะฮะเนี่ยขึ้นทั่วเลยท่านเนี่ย ขึ้นใหม่ๆอ่อนๆเลยเราก็เด็ด เราเอาดอกมันด้วยดอกอ่อนๆนะ หอมดีนะดอกอ่อนๆ เดินเก็บสบายเลยช็อปแบบว่าไม่ต้องเสียตังค์เลยครับเนี่ยอยู่กับธรรมชาติ อยู่ป่าอยู่เข้าบางทีมันก็ดีเหมือนกันครับหน้าฝนนะครับ นี่ ได้มาแล้วเราก็มาล้างน้ำอีกทีครับเพราะบางทีมันฝนตกแล้วก็เพิ่ม ดินทรายกระเด็นกระดอนขึ้นไปตามใบครับ เราก็มาล้างทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดเสร็จเราก็ค่อย มาแกะเอาก้านออกครับ เราก็เอาแต่ใบมันพอ ก้านเราไม่ได้ใช้ อยู่ป่าหน้าฝนมันก็ดีไปอย่างครับบางทีมันก็มี ทั้ง หน่อไม้มี ผักใบเปาะมี ผักว่านอะไรเยอะครับในป่า ให้ขยันอย่างเดียว ตอนนี้เห็ดโคนนะมัน ที่มันแพงเพราะว่ามันหายากครับ มันต้องปีนป่ายขึ้นภูเขาหรือเดินเข้าไปตามในกระเหมาะ แล้วก็ จริงๆมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะมีงูมีตะขาบแมงป่องอะไรสัตว์หลายอยู่ในดงเยอะครับ นี่เราหลังจากที่เรา เตรียมเห็ดเตรียมกะเพราเรียบร้อยเราก็มาเตรียมเครื่องปรุงผัดกะเพราครับเราก็ใส่กระเทียมไป วันนี้เราจะผัดกับ พริกแห้งครับนี่ พริกแห้งเวลาเราเจียว กับกระเทียม มันก็จะหอมมากหอมมากกว่าพริกสดฮะ เราก็เอา มาโขลก มาตำ เราต้องตื่นแต่เช้าทำกับข้าว เพราะว่า เรามีงานประจำครับ จริงๆก็ อยากจะขึ้นไปหากับข้าวเหมือนกันครับ เคยมีคนเล่าให้ฟังว่า เขาไปหาเห็ดกันนะ แล้วก็ ไปเจองู ก็ตกใจครับ วิ่ง ป่าราบเลย ตอนนี้พอเวลาวิ่งไปไม่มีทิศทางก็หลงนี่ครับ ป่าใหญ่ๆที่ไม่เคยเข้านะ หลงไปเป็นวันสองวันเลยครับ อันนี้ก็ น่ากลัวเหมือนกันนะครับกลัวหลงป่านะ ถ้าคนไม่เคยก็ ซื้อข้าวกินดีฟ้าผมว่า ซื้อข้าวกิน แต่มันก็ไม่สนุกอีกแหละ ซื้อข้าวกินอ่ะ มัน ไม่เหมือนไปหาเองอะมันท้าทายดิ นี่เราก็ เตรียมเครื่องปรุงเลยครับ เครื่องปรุงเราก็จะเตรียมใส่ถ้วยไปเลย ก็มีรสดี ซีอิ๊วขาวน้ำตาลผงชูรส แล้วก็นี่เลยครับ ขาดไม่ได้เลย ก็คือ ซีอิ๊วดำว่านนะ ซีอิ๊วดำว่านนะมันจะทำให้หอมเพราะผัดกะเพราถ้าไม่ใส่ซีอิ๊วดำว่านมันก็ ผมว่ามันไม่หอมอ่ะ หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อย เราก็จะคนให้มันเข้ากันเลยครับ แต่บางคนเขาก็จะใส่ไปทีละอย่างละอย่างตอนผัดครับ แต่ผมว่ามันเสียเวลาไง เราก็ใส่รวมมาเลย นี่เราก็มาเริ่มกันเลยครับ เราเอากระทะใส่น้ำมันตั้งไฟ แล้วก็ตักพริกใส่ลงไปเจียวครับ เจียวให้มันหอมๆ เราก็ไม่ต้องเจียวนานเดี๋ยวมันจะไหม้ นะ บางทีทำกับข้าวมันก็ สนุกดีนะทำกับข้าว มันก็ขึ้นอยู่กับคนชอบเนี่ย จริงๆแล้วเราอยากกินอะไรเราก็ทำตามที่เราอยากกินนะมันก็ได้รสชาติอย่างที่เราต้องการนะ นี่เราก็ใส่เห็ดไปแล้วก็ คนๆให้เครื่องมันเข้ากับเนื้อเห็ด รสชาติอย่างที่เราต้องการนะก็คือแบบว่าถ้าเราชอบเผ็ดเราก็ใส่พริกเยอะนะ ถ้าเราชอบหวานเราก็ใส่น้ำตาล ไม่เหมือนตลาดถ้าตามร้านค้าส่วนมากเขาก็จะเอา ตามใจลูกค้าไล่ๆคนไง เขาก็เลยทำแบบกลางๆพอทำแบบกลางๆบางทีรสชาติมันก็ อาจจะไม่ค่อยถูกปากเราเท่าไหร่ ไม่เหมือนที่เราทำเอง นี่คนเข้ากันดีเราก็ ตั้งไฟให้มันเดือดให้เห็ดมันสุกกันครับ เราก็ลองชิมดูหน่อยว่า รสชาติที่เราปรุงไปเนี่ย มันได้ตามที่เราต้องการหรือยัง อยู่บ้านนอกอะ ทำไมขี้เกียจอย่างเดียวเหรอครับ มันหากินได้เงินทองก็ ใช้จ่ายไม่เยอะถ้าเราประหยัดประหยัดนะ อยู่ได้สบายๆเลยไม่เหมือนในเมืองครับ ถ้าเกิดไม่มีตังค์นี่อยู่ไม่ได้เลยนะในเมืองอะ พอทุกอย่างอะต้องใช้ตังค์ซื้อหมดเลย อยู่มันนอกก็ยังพอ เก็บผัก ห้าปูห้าปลาเอามาทำกับข้าวได้ โหยิ่งหน้าฝนไม่ต้องคุยเลยกับข้าวเพียบ หลังจากที่เห็ดสุกแล้วเราก็ใส่นี่เลยครับใบกะเพรา พอใส่ใบกะเพราคนเข้าไปนี่โอ้โหกลิ่นหอม กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ กลิ่นหอมชวนทานนี่ครับอร่อยแน่ๆเลยครับ เสร็จแล้วครับผัดกะเพราเห็ดโคนครับ